ภาษีของรัฐเนี่ยจะเป็นรัฐบาลเนี่ยต้องทบทวนนโยบายสำคัญสำคัญไหมครับเช่นเงินหนึ่งหมื่นบาท จำเป็นต้องต้องมีการทบทวนไหม
อ๋อ เอ่อตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเรารอดูว่าเอ่อ ในส่วนที่เราจะปรับปรุงได้เนี่ย เราจะทำได้แค่ไหนบ้างนะคะ
ติดตามความคืบหน้าในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ตั้งแต่อายุ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน เงินหมื่นเฟสวัยรุ่น เงินหมื่นในกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเฟสที่สี่มาเมื่อไหร่มาอย่างไร เดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม และก็ติดการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดนครพนมค่ะ คุณผู้ชมวันนี้นายกรัฐมนตรีพร้อมนะคะ ในส่วนของการตรวจราชการกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็เป็นครม.สัญจรในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอะไรบ้าง เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ติดตามในส่วนของการประชุมครม.สัญจรวันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่นะคะ ที่จังหวัดนครพนมในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ในการตรวจราชการในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสอง นครพนม แล้วก็จังหวัดมุกดาหาร และที่สำคัญค่ะ เริ่มไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน กำหนดการเดินทางไปที่จังหวัดสกลนคร ก็วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน มีการประชุมครม.สัญจรค่ะ คุณผู้ชมครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงมหาวิทยาลัยนครพนมด้วยซึ่งมาตรการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนจะเป็นอย่างไร นั่นจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอน หนึ่งในมาตรการที่หลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามก็คือการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สอง ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการแถลงรายละเอียดสำหรับมติครม.ว่ายังคงเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังคงไทม์ไลน์เดิม ก็สอดคล้องกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าในส่วนของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการแจกเงินในเฟสที่สาม เฟสสี่ แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ยืนยันเดินหน้าอย่างแน่นอน และไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนเงินจะถึงมือพี่น้องประชาชน และในส่วนของเฟสที่สี่ค่ะ ไม่เกินเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะได้รับสิทธิ์ในการแจกเงิน ซึ่งการแจกเงินการจ่ายเงินในครั้งนี้ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และก็ในส่วนของแอปพลิเคชันของทางธนาคารในการเชื่อมในเรื่องของการจ่ายเงินและก็การใช้จ่าย แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะคะ ต้องรอติดตามประกาศอย่างเป็นทางการจากทางรัฐบาลในการเดินหน้าอีกครั้งหนึ่ง แต่ยืนยันว่ายังคงไทม์ไลน์เดิมมาแน่นอนไม่เกินกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นี้นะคะ นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคุณอนุวัฒน์จัดให้ชัดเจนในประเด็นนี้ สรุปชัดเจนเลยค่ะ มาแน่นอนเฟสสาม เฟสสี่ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ติดตามกันเลยค่ะ
ยังดิจิตอลวอลเล็ตเงินหมื่นหรือว่าลืมไปแล้ว นายกกับรัฐมนตรีช่วยคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ยังยืนยันว่ายังจะแจกให้ต่อนะครับ อาเฟสที่จะได้ต่อไป สิบหกถึงยี่สิบ ปี ลืมกันหรือยัง บางคนบอกลืมไปแล้ว เอางี้แล้วกัน คุณจุลพันธ์บอกว่าเฟสนี้เนี่ยนะ ไม่ได้ล้มเลิกนะ เฟสนี้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยเดี๋ยวจะเสนอเข้าครม.อนุมัติก่อนนะครับ และก็คาดว่าจะแจก ภายในไตรมาสที่สองก็คือไม่เกินมิถุนายนรอก่อนนะมันอีกไกลมากส่วนกลุ่ม ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า กลุ่มใหญ่มากนะ ก็น่าจะเสนอประมาณสักกันยายนแต่จะได้เดือนไหนอันนี้ก็ยังไม่รู้นะ แอปที่สำคัญคือแอปทางรัฐจะต้องเป็นแอปที่เช็คคือลงทะเบียนผ่านก็จริงแต่แอปทางรัฐคุณต้องเช็คก่อนว่าคุณได้ไม่ได้ซึ่งก็ยังไม่บอกว่าเช็ควันไหน และเงินนี่ก็ไม่ได้เป็นเงินสดใช่ไหมแต่มันก็จะไหลเข้าไปในแอปธนาคารหรือ wallet ที่ร่วมรายการซึ่งในแอปของธนาคารหรือ wallet ที่ร่วมรายการเนี่ยมันก็จะมีอะไรมันก็จะมีมันจะเขียนเลยว่า Digital Wallet ซึ่งตอนนี้ไม่ต้องไปหานะมันยังไม่มี ใช้จ่าย ใช้จ่ายกับร้านค้าที่ร่วมรายการและร้านค้าต้องเปิด location ด้วย ส่วนตัวคุณก็ต้องเปิด location ด้วยเวลาสแกนกันไปเพราะอะไรคุณจะใช้ได้แค่ในพื้นที่อำเภอตามทะเบียนบ้านของคุณเท่านั้นจ้ะ ส่วนร้านค้ารอไปก่อนยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องของการลงทะเบียนอ่ะอัปเดตแล้วนะ Digital Wallet
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ